สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพามาชมบอนสีโคสุภราชค่ะ หลังจากที่เราเปลี่ยนกระถางให้เขา เพราะตอนนั้นเขาจะเป็นใบที่เหลืองค่ะ เมื่อเราเปลี่ยนกระถางเขาก็จะมีการแตกหน่อและกัดสีอย่างสวยเลยค่ะ ตอนนี้เขาเริ่มที่จะมีปัญหาอีกแล้วก็คือก้านใบของเขานั้นเล็กค่ะ และต้นเตี้ยด้วยค่ะ เมื่อต้นเตี้ยก้านใบเล็กก็จะส่งผลมาที่ใบค่ะ ทำให้ใบอื่นๆนั้นเล็กลงค่ะ ขณะที่ต้นอื่นๆนั้นเราปลูกใช้เวลาไม่นานเขาก็จะมีก้านใบที่ยาวมากค่ะ ยาวและแข็งแรงกัดสีสวยเลยค่ะ ไม่เหมือนกับต้นโคสุภราชที่มีลำต้นที่เตี้ยและก้านใบเล็กค่ะ เราจะเห็นว่าดินที่กระถางนั้นเขายุบไปเหลือครึ่งกระถางได้ค่ะ น่าจะเป็นเพราะว่าธาตุอาหารเขาน้อยลงค่ะ เพราะเขามีหน่อออกมาเยอะเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเติมธาตุอาหารให้เขาอีกค่ะ วันนี้เราจะเติมธาตุอาหารเขาให้เพิ่มขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีการเพิ่มธาตุอาหารให้เขาเลยค่ะ เราจะมีกากมะพร้าวสับ ใบไผ่แห้ง มีเปลือกไข่ ในเปลือกไข่ก็จะมีแคลเซียมที่สูงเลยค่ะ เราจะเติมด้วยปุ๋ยขี้หมูค่ะ ปุ๋ยขี้หมูก็จะมีธาตุไนโตรเจนสูง ก็จะบำรุงทั้งต้น รากและใบเลยค่ะ ในกากมะพร้าวสับเขาก็จะช่วยรักษาความชื้น ส่วนใบไผ่นั้นก็จะเป็นปุ๋ยชั้นดีเวลาที่เขาย่อยสลายไปค่ะ ครั้งนี้เราให้ธาตุอาหารที่เยอะเลยค่ะ เพราะว่าต้นของบอนสีโคสุภราชนั้นค่อนข้างที่จะเยอะมากค่ะ เดี๋ยวเราเอากระถางเขามาใส่ธาตุอาหารที่เราให้เลยค่ะ เราเติมลงไปเลยค่ะ เวลาที่เรารดน้ำเขาก็จะย่อยสลายลงไปที่รากค่ะ รากเขาก็จะดูดซึมอาหารค่ะ ขึ้นไปเลี้ยงที่ก้านใบและทำให้ก้านใบใหญ่ขึ้นและใบเขาใหญ่ขึ้นค่ะ ลำต้นของเขาก็จะไม่เตี้ยเหมือนตอนนี้ค่ะ เราเติมลงไปให้เต็มเลยค่ะ ทุกอย่างก็จะมีประโยชน์ต่อต้นบอนโคสุภราชของเราเป็นอย่างมากเลยค่ะ กระถางนี้เราเพิ่งเปลี่ยนดินเขาไม่นานค่ะ เราจึงไม่ ไม่เปลี่ยนดินเขาอีก เราจะเติมไปอย่างเดียวเลยค่ะ เราจะรดน้ำเขาให้ชุ่มเลยค่ะ เมื่อเขาได้กินธาตุอาหาร เขาก็จะมีใบที่ใหญ่ขึ้นและลำต้นที่สูงขึ้นค่ะ ก็จะแตกหน่อแตกกอให้เราอย่างสวยงามเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีปัญหาต้นบอนสีเตี้ย ก็ทำสูตรนี้ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ